การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ บทสนทนาแห่งพลังงานความถี่และความรู้สึก ในสายธารแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ เปรียบเสมือนผู้เดินทางที่สานต่อระลอกคลื่น แห่งความคิดอารมณ์และความรู้สึกสายน้ำของจิตวิญญาณนี้ไหลไปพร้อมกับการสั่นสะเทือนของพลังงานที่เราส่งออก และสิ่งที่สะท้อนกลับสู่ตัวเราเองการเข้าใจความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างองค์ประกอบเหล่านี้ คือการเข้าใกล้ความตื่นรู้ภายในตัวเรา และสัมผัสถึงจักรวาลที่โอบอุ้มเราทุกขณะ เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย ความคิดคือจุดเริ่มต้นของการสร้างโลกภายในทุกสิ่งเริ่มต้นจากความคิด และความคิดเป็นผู้กำหนดการดำรงอยู่ในปัจจุบัน และความเป็นไปในอนาคตมันเปรียบดั่งสายลมที่พัดกระเพื่อมผิวน้ำเบาๆ แต่กลับสร้างระลอกคลื่นที่แผ่ขยายไปไกลเกินกว่าที่เราคาดหมายความคิดเชิงบวกคือแสงสว่างที่ส่องนำทางเช่นเดียวกับความรัก และความเมตตาที่ส่งพลังงานแห่งความอบอุ่นออกไปในจักรวาลสร้างความกลมเกลียวระหว่างเรากับสิ่งรอบตัว ในทางกลับกันความคิดเชิงลบคือเมฆดำ ที่บดบังแสงแห่งการตื่นรู้ ทำให้จิตใจจมดิ่งอยู่ในความหนักหน่วง และความวิตกกังวล หากเราสามารถรู้เท่าทันความคิดของเราอย่างตระหนักรู้ดั่งผู้ดูแลสวนที่ปลูกต้นไม้แห่งปัญญา เราจะเลือกเมล็ดพันธุ์ แห่งความคิดที่สร้างพลังงานดีงาม และปล่อยให้ความคิดที่ไม่เกื้อหนุนค่อยๆร่วงหล่นไป ในท่วงทำนองแห่งความถี่ อารมณ์เปรียบดั่งสายพิณที่ตอบสนองต่อความคิดทุกครั้งที่มันสั่นสะเทือนความถี่ของอารมณ์ จะสะท้อนถึงความลึกซึ้งในพลังงานที่เราแบกรับเช่นเดียวกับดนตรีที่สามารถเร่งจังหวะหัวใจให้เต้นเร็วหรือสงบลง อารมณ์เชิงบวกคือท่วงทำนองที่พาเราเข้าสู่การหลอม รวมกับพลังงานอันละเอียดอ่อนของจักรวาลมันปลุกชีวิตในตัวเราให้รู้สึกถึงความเชื่อมโยง และการยอมรับทุกสิ่งตามที่มันเป็น ในทางตรงข้าม เป็นดั่งคลื่นความถี่ต่ำที่กักขังเราไว้ในกรงของความทุกข์การความเข้าใจว่า อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณเตือนทางจิตวิญญาณ จะช่วยให้เรายอมจำนนยอมรับเพื่อเรียนรู้ที่จะฟังและปรับคลื่นตัวเองให้กลับมาอยู่ในสมดุลอีกครั้ง เมื่อความคิดและอารมณ์ ทำงานผสานกันมันจะกลายเป็นความรู้สึก ความรู้สึกคือประตูสู่ความจริงที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นการประมวลผลพลังงานทั้งสองผ่านหัวใจและร่างกาย ความรู้สึกเป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงโลกภายในกับโลกภายนอก ความรู้สึกเป็นสิ่งที่มนุษย์สัมผัสได้ โดยตรงเป็นการประมวลผลของความคิดและอารมณ์ที่รวมกันจนเกิดเป็นพลังงานที่เรารับรู้ได้ ผ่านร่างกายและหัวใจที่รักทั้งหลายความรู้สึกที่สมดุลคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราสำรวจพลังงานในระดับลึกเช่นคอความสงบที่เราได้รับเมื่อยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หรือความอึดอัดเมื่ออยู่ในที่ที่พลังงานไม่กลมกลืนความรู้สึกคือสื่อกลางระหว่างโลกภายในและโลกภายนอก เป็นการเปิดประตูให้เราเข้าถึงปัญญาญาณ intuition ที่บอกเล่าความจริงอันบริสุทธิ์ เหนือเหตุผล มันช่วยเปิดประตูสู่ปัญญาญาณที่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่จำเป็นต้องอาศัยเหตุผลความรู้สึกที่สมดุลเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสำรวจพลังงานในระดับลึก และเมื่อความคิดอารมณ์ และความรู้สึกของเราสอดคล้องกัน พลังงานนั้นจะเกิดการสั่นพ้อง resonance และแผ่ขยายออกไปยังผู้อื่นเหมือนระลอกคลื่นในน้ำที่ขยายตัวเรื่อยไป เป็น domino effect ซึ่งในเชิงบวกคือการที่เราส่งพลังงานแห่งความรัก และความสงบออกไปพลังงานนั้นจะสะท้อนกลับมาหาเรา ในรูปของความสัมพันธ์ที่งดงามและบรรยากาศแห่งความกลมเกลียว แต่ในทางกลับกันหากเราปล่อยพลังงานแห่งความกลัว หรือความโกรธการสั่นพ้องนั้นจะสร้างผลกระทบ ต่อผู้อื่นและย้อนกลับมาในลักษณะเดียวกัน ความเข้าใจในปรากฏการณ์นี้ช่วยให้เราเลือกที่จะเป็นต้นน้ำแห่งพลังงานที่ดีงามเปลี่ยนชีวิตตนเอง และคนรอบข้างให้สอดคล้องกับความสงบสุขแห่งจักรวาล การตื่นรู้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางหาก แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเมื่อเราฝึกปรับสมดุลระหว่างความคิดอารมณ์ และความรู้สึกในทุกช่วงขณะของชีวิต การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และสมาธิช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงการไหลเวียนของพลังงานในตัวเรา และจัดการกับความคิดที่ไม่เกื้อหนุนอย่างแผ่วเบา ชีวิตคือบทกวีที่ถูกขับขานผ่านการสั่นสะเทือนของความคิดอารมณ์ และความรู้สึกเราทุกคนคือผู้ร่ายบทกวีนั้นเอง เมื่อเราปรับคลื่นพลังงานให้กลมกลืน เราจะพบกับความสงบภายในความสุขที่แท้ และการหลอมรวมกับความจริง อันสูงสุดโลกภายใน และภายนอกจะกลายเป็นหนึ่งเดียวดังเสียงพิณที่ก้องกังวานในห้วงนิรันดร์ของจิตวิญญาณ